บ้านรังสีสิงห์ไม่พลาดเลยสักปีกับเทศกาลวันลอยกระทง และปีนี้ชมพู่อารยาก็นำทีมลูกๆสายฟ้า พายุและน้องเกลมาลอยกระทงด้วยกันอีกแล้ว พร้อมช็อตน่ารักน่ารักที่ไวรัลเรียกเสียงหัวเรา และรอยยิ้มให้กับแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง จนหลายคนต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบด้วยความรักความเอ็นดูสาวน้อยของบ้าน รู้เรื่องทุกอย่างรู้จักต่อมือต่อแขนตั้งแต่คุณยายหนิงที่บ้านสวน
น่ารัก
ฉันขำสุดเสียงกระทงใบแรกตอนสองขวบสองเดือนคว่ำต่อหน้าต่อตา กระทงคว่ำหน้าคว่ำตามเอ็นดูน้อง นางนพมาศปล่อยกระทงล้อฟรีคว่ำทันทีลูกเอ๋ย ชอบอสังเกตตั้งแต่ลอยบ้านยายละน้องเกลทำไมรู้ว่า ต้องจับแขนเพื่อร่วมบุญตอนนั้น จับแขนคุณยายวันนี้ จับแขนพี่สายจับแขนป้าเจี๊ยบน่ารักที่สุดลูกเอ๋ย ชอบความน้องเกลจับมือจับแขนทุกคนได้ลอยทุกกระทงเลยค่ะ จากหลักฐานคลิปไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าแม่ หรือเจ๊ทำกระทงคว่ำแต่เจ๊เบแล้วชัดเจน คนของสังคมมากค่ะเจ๊ลอยลอยแต่แตะมือกับทุกคนจอยมากกกกห้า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 ดาราสาวคว่ำกระทงซะแล้วบุญจะส่งให้เราสุขใจ น้องเกลรู้จักจับแขนตลอดตอนคลิปยายายก็เช่นกันน่ารักมากค่ะ ตัวแค่นี้รู้จักแต่แขนแล้ววอวอฉลาดเกินนน